สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผมจุ๊น พันล้านนะครับ คลิปนี้ขอแนะนำพระขุนแผนสะกดทัพ ของหลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดบุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ฝังตะกรุดเจ็ดดอกนะครับ ถือว่าพระรุ่นนี้เขาเรียกว่า เป็นองค์ครูนะครับ พระขุนแผน สะกดทัพรุ่นนี้ใต้ฐานตอกโค้ดพระขุนแผนรุ่นนี้มีเจตนาการสร้างที่ดีนะครับ เพราะ พระขุนแผนรุ่นนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนทรัพย์ในการสร้างพระอุโบสถ และเมรุของวัด หนองฝ้ายเล็ก จังหวัดกาญจนบุรี โดยหลวงพ่อผาดวัดบ้านกรวดการหาทุนทรัพย์สร้างอุโบสถและเมรุของวัด หนองฝายเล็กแห่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ พระขุนแผนสะกดทัพรุ่นแรกรุ่นนี้ใส่ผงเจ็ดชนิดคือหัวเชื้อทั้งนั้นนะครับ หนึ่ง ผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ สอง ผงพายกุมารหลวงพ่อเต๋วัดสามงาม สาม ผงพายวัดโพ สี่ ผงพายอาจารย์เป่งฆราวาสผู้ มีวิชาอาคมอันเก่งกล้า และผงว่านดอกไม้ทอง ผงนางอกแตก ผงขุนแผนสะกดทัพ รุ่นแรกองค์นี้มีการฝังตะกรุดเจ็ดดอกนะครับ และมีการฝังพลอยไว้ด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่งพระขุนแผนสะกดทัพรุ่นแรกนี้ใส่ผง หัวเชื้อมากที่สุด โดยไม่หวง มวลสารและของนะครับ เพื่อสืบ สานตำนานสวยเก่าตำราเก่าๆของหลวงปู่ผาดแห่งวัดบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์เพราะท่านเป็นพระ สายเขมร ที่เก่งกล้า มีวิชาอาคมอีกท่านหนึ่งแห่งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หน้าของพระขุนแผนรุ่นนี้ก็จะเป็นพระ ขุนแผนที่อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลังก็ฝังตะกรุดและมีอักขระเลขยันต์ที่คมชัดลึกและสวยงามนะครับ ด้านหน้าเป็นซุ้มเรือนแก้วที่เป็น สามมุกนี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์หรือนัยยะ ในด้าน กุศโลบายของพระขุนแผน ว่าดังนี้นะครับคือ หนึ่ง มหาหลง สอง มหารัก สาม มหาเสน่ห์ ดังนั้น ไม่ว่าใครที่มีพระขุนแผนรุ่นนี้ที่มีการฝังตะกรุดสามดอกและเจ็ดดอก ก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระที่น่าเก็บและน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้พระรุ่นนี้มีราคาพุ่งขึ้น และแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือพระขุนแผนสะกดทัพ รุ่นแรกของหลวงปู่ผาด วัดบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่พระองค์นี้พิเศษกว่าองค์อื่นก็คือใช้ผง มหานิยมของหลวงพ่อแป๋วแห่งวัดดาวเรืองจังหวัดสิงห์บุรี ผู้สืบตำนานพระเวทแห่งบางระจันเพื่อเพิ่มความเข้มขลังและมหานิยมขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่มีพระ ขุนแผนรุ่นนี้ ซึ่งมีการฝังตะกรุดสามดอกและเจ็ดดอกนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระที่มีพุทธคุณสูงและเมตตามหานิยมอย่างยิ่งนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ดีนะครับ มีการสร้างที่ดีและเจตนาการสร้างที่ดีนะครับ เพื่อหาทุนทรัพย์สร้างพระอุโบสถและเมรุของวัดหนองฝ้ายเล็กแห่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คลิปนี้ผมจุนพันล้านขอแนะนำนะครับ พระขุนแผนสะกดทัพรุ่นแรกของหลวงปู่ผาดวัดบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ชอบช่วยกดไลค์และกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้โชคดีและมีความสุขจากผมจุนพลาน สวัสดีครับทุกท่าน